<coughs>
Caught my very own river nymph.
พี่คะ นี่หนูอยู่ไหนเนี่ย
Crazy works in mysterious
นี่คุณเอาฉันมากระทำชำเราเหรอ
Plans for her. Take her over to the Mangled Mermaid.
<coughs> โอ๊ย ตายแล้ว
Rent a bed.
โอ๊ย
Hard to woo a girl mixed with bull.
<coughs> โอ๊ย ฉันจะท้องไหม
Do what you're doing.
เนี่ย ไอ้พวกอันธพาล
What comes next?
Not natural to me. Get away.
ออกไปพ้นทางเลย ฉันจะไปแล้ว โอ๊ย ฝนก็ตก โอ๊ย เอ้า หืม อีแมวจะปัญหาจะไปไหน
White cat reminds me of my snowdrop. Mary knew her.
อีนางแมวตัวนี้อีกแล้วเหรอ แล้วฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะ นี่ฉันฝันไปเหรอเนี่ย อ๋อ ฝันว่าผมยาวสลวยได้ใส่ชุดสวยๆ แล้วก็ไปอยู่ในวันเดอร์แลนด์ ฝันไปจริงๆด้วย นี่ฉันมาอยู่ท่าเรือได้ยังไงอะ อ๋อ อืม พี่คะ โอ๊ยตายแล้วกล้ามเป็นมัดๆเลยน่ะ คุยอะไรกันอยู่หรอ ขอเสือกเลยสิคะ แขนกรามเป็นมัดๆ โอ้โห น่าดูไม่ได้เลย ไม่เอาแล้ว ตามอีเมล อ้าว ฉันจะ ฉันต้องตามอีเมลไปนี่หว่าที่ฉันทะเลอะไรอยู่ได้ นี่หนาวอ่ะ โรงงานทำน้ำแข็งใช่ไหมเนี่ย อีเมลตัวนั้นมันวิ่งเข้ามาในนี้หรือเปล่า วิ่งไปไหนเราก็ไม่รู้อ่ะ อ๋อ โอ้ย โอ้ย เข้าเมืองกันดีกว่า ฝนก็ตกหัวเปียกหมดแล้วเนี่ย โอ้ย หนาวก็หนาว โอ้ย ชีวิตฉันนี่มันลำบากอะไรอย่างนี้เนี่ย ขับกลางคืนเหรอ The Mangled Mermaid นี่คือผับเงือกสาวปังๆนะคะ อะไรจะให้ฉันไปนี่เหรอ คนนี้หล่อเลยเนี่ย ขอดูหน้าหน่อยสิ <laughs> กดตกน้ำจังเลยนะ ขอดูหน้า โอ้โห จมูกยาวเป็นพินอคคิโอเลย ขอทานล่ะ หนวดรุงรัง นี่คือสลัมแบบย่อมๆใช่ไหม แล้วนี่ก็คือบาร์เงือกสาวปังๆ ถูกไหม ว่าไง คะ
Some rough edges, likes everything rough, I'll wager.
พี่เป็นคนเฝ้าเหรอ เออ อายุอายุ
Some offer, but I've got an appointment with another man.
หนู อืม
Well, girl, how hard do you want to make this?
หนูมาขายตัวแถว
You should know that doctor says I've a terrible disease.
นี้ค่ะ ฉันไม่คุยกับแกหรอกอีป้า อุ๊ย พี่ชาย นั่งทำอะไรคนเดียวคะ ขอดูหน้าหน่อยสิหรอ หันหน้ามาหน่อยสิ จะดูหน้า หล่อไหม คงไม่หล่อหรอก ช่างมัน ฉันต้องเดินเร่ขายตัวทั้งวันทั้งคืน ฝนตกก็ไม่เว้น
Where's me money, you fucking spunk bucket?
อะไรเนี่ยอีป้า
Get those fat-assed whores out on the street or I'll come up and break
อุ๊ย นี่คือเสียเห รอ
Sod off, you cocker-snipe.
เสียของ ป้าเหรอเนี่ย
You'll not get past Long Tim.
ตาช้ำเชีย
I'll get what you and your floozies owe me, Miss Ladybird.
โดนซ้อมมาละสิ
See if I don't.
<laughs> ด่าป้าว่าอีนกอีก
Maybe you'll notice I'm not pissing me drawers at the prospect.
ป้า เป็นไรไหม
Alice Liddell,
อ่ะ
you'll make a nice change.
จำฉันได้ด้วยเหรอ
Bring your disheveled self up here.
ฮะ ให้ขึ้นไปหาเหรอ โอเค ทางไหนอะ แต่หนูมาหาแมวอะ แมวหนูมันไปไหนแล้วก็ไม่รู้อะ ไม่ใช่แมวหนูหรอก แมวใครก็ไม่รู้ เพราะอีแมวตัวนั้นน่ะ อืม ดูสิ นี่คืออะไร นอนสลบ มัน มันหลับหรือมันตายเนี่ยฮะ อ๋อ อย่างน้อยก็ได้ เข้ามาหลบฝนก่อนวะ อืม เท้าเปียกอะ พี่เมาแล้วหรอ ไม่หรอ ขอหาคนหล่อๆก่อนนะคะ เผื่อจะขายได้คืนนี้ อีเจนี่เข้ามาไวจังเลย มีแต่คนแบบ อุ๊ยตายแล้ว ทะเลาะวิวาทกันน่ะ คนนี้ก็เมานอนสลบเชีย แองแมง ตายละ อื้อหือ โอ้โห ใช้กำลังรุนแรง สมกับเป็นเขตแดนสลัมจริงๆ ไม่เอานะ ไม่เอาละ เดี๋ยวโดนลูกหลง ป้าหนูมาแล้ว อ้าวอี
You won't give me what I want, I'll burn this dump of yours down to the ground.
ป้า เฮ้ย แก
Go away. She's done no harm.
ถอยไปนะ ไอ้ผู้ชายหน้าตัว เมีย
She hurt me feelings.
ฮะ โอ๊ย อ๊ะ อะ
Out like a snuff candle. Sleeps the sleep.
เออ ฮ่า พลังผีพุ่งใต้ ฉันกลับมาแล้ว เอาล่ะ เออ อืม กระโปรงไม่กลาง ให้โรยลงแบบนิ่มๆก่อน ฮ่า โอ้ย ผมกลับมายาวสวยปลิวสลวยแล้ว นี่ฉันหลับอีกครั้งแล้วเหรอเนี่ย โดนไอ้ผู้ชายหน้าตัวเมียมันซัดซะสลบเชียว แล้วที่นี่คือที่ไหน มันจะเป็นขั้วโลกเหนืออะไรเงี้ยขั้วโลกเหนือใช่ปะ ดินแดนหิมะ หรือว่านี่จะคือ ใช่จริงด้วย มีแสงเหนือ นี่คือดินแดนขั้วโลกเหนือของวันเดอร์แลนด์ อะไรอะ มีตัวอะไรอยู่ด้วย เฮ้ย แกเป็นตัวอะไรอะ เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ อุ๊ย นี่ไงปิง โอ้ย หนาวก็หนาวยังให้ใส่แขนสั้นอีก โอ้ย จะไหวไหมล่ะเนี่ย อืม ช่างเหอะ เสียง แกอีกแล้วเหรอ อย่าบอกนะว่า ว่า <laughs> มึงอีกแล้ว มึงนี่ มาต้อนรับ กูกลับมาก็มาต้อนรับกูเลยเหรอ โอ้ย โอ้ย ลมหัก ลมหัก ฮึบ อึ๊บ อ่ะ อืม นี่นะ สวัสดีจ้ะอีเด็กบ้า โอ๊ย หน่อยแน่ เจ็บนะ อ๋อ แก ซานักเหรอ โอ๊ย ซานักใช่ไหม มาต้อนรับกูอย่าง โอ๊ย มาต้อนรับกูอย่างดีเลย เออ เออ ทีหลังไม่ต้องมา เข้าใจไหม ทีหลังไม่ต้องมา กูไม่ได้อยากเจอมึง อีเด็กเปรต อีเวล ฮะ โอ๊ย ทีหลังไม่ต้องมา เข้าใจไหม ทีหลังไม่ต้องมานะคะ โอ๊ย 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 เจ็บ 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 อะไรอ่ะ ตัวเชี่ยอะไรอ่ะ เหมือนจะเป็น เออ เหมือนจะเป็นเยติเลยนะ เสียงหมูอีกแล้วอ่ะ อยู่ไหนวะ เสียงหมูหรือเสียงหายใจอีเยติเนี่ย โอ้ ตรงนู้นมีเรือ <laughs> อะไรอ่ะ พระจันทร์ดูดบ้องเกิดเป็นแสงเหนือเหรอ <laughs> ชักไปกันใหญ่แล้วค่ะ อาหลักค่อยๆนะ อีนี่กรนสดังน่ากลัว เออ <laughs> ถึงมันจะมันก็ดูน่ากลัวอยู่ดี เฮ้ย ลงได้ปะเนี่ย น้ำหรือเปล่า เฮ้ย สไลด์อะ สไลเดอร์ อ๋อ เป็นสไลเดอร์ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ อุ้ย น่ารัก ไปหยิบดีกว่า เหมือนทอฟฟี่หรือเปล่า นี่คือ Hobby Horse Smash Hit เอาไว้เราได้อาวุธใหม่ที่ร้ายกาจมานั่นเอง อะไร อะไรคะ อะไร ไอชาร์ก ไอสนัก ปลาปิรันย่าน้ำแข็งเหรอ มัน มันทำไมดูแบบผสมกันอย่างเงี้ย ก็ อ่ะ โอ้โห โอ้ย ดำ ดำน้ำได้เหรอ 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 อืมอืมอืม มา มา มึงจะมาจากทางไหนมาเลย อ๋อ อุ้ย ตกใจหมดเลยอีนี่ มาสิมา มา นี่เรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ อ่ะ ให้โดดขึ้นไปใช่ไหม โอเค ขึ้นมาเรียบร้อย อ๋อ ต้องใช้ไอ้นั่นฟันเหรอ แล้วมันใช้ยังไงอ่ะ อ๋อ นี่ไง ฮะ นี่แน่ อุ้ย อานุภาพรุนแรงจริง ทีนี้แหละ ใครเข้ามาเนี่ย ทุบให้กระจายไปเลย นี่ซากหนูเหรอ นี่ ฉันว่ามันต้องมี มีอะไร โอ๊ย อ่า นี่ไงหาตั้งนาน รำคาญเสียงกันตั้งนานแล้ว อ๋อ โอเค ให้โดดขึ้นไปเอาความทรงจำมานะ ความทรงจำเกี่ยวกับคุณหมอซะด้วย เอาล่ะ ค่อยๆลงกลับอย่างปลอดภัย เรียบร้อย โอ้โห เป็ดโดนลวงไส้ นกเป็ดหรือนกน่ะ ก็ยังไม่พ้นความซาดิสนะฮะ ค่อยๆนะ ฮึบ ปัง รุนแรงสะใจ โอ้โห อีพวกนี้ดักรอพี่ยับเชีย นี่แน่ มาเลย สะใจจริงๆโว้ย เจ็บละเซ่ อี อีนกตาปังปัง เอ้ย อ้อย อ้อย เอ้ย เอ้ย อ้อย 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 อ๋อ อืม พ่นน้ำแข็งได้เหรอ ฤทธิ์เดชเยอะนักนะ วาย ปลาอะไรน่ากลัวเชียว ดูสิ อืม นี่ นี่ถ้าทุบมันออกมาได้นะ น่า น่ากลัวไปแล้วนะฮะ ไปตรงนี้เหรอ โอเค จะมีอะไรอีกไหมอะ ฉันว่า ฉันว่ามีอะ โอ้ ฮึบ จริงอีกแล้วนี่ ทุบ ทุบกระจายค่ะ จุดนี้ <laughs> สัตว์ อยากสะใจแบบนี้มานานแล้ว ทุบกระจาย เสียงหมูอีก โอ้โห <laughs> สไลเดอร์อีกแล้วเหรอ อื้อหือ ทำไมมันดูน่ากลัวอย่างนี้ล่ะคะ โอ้โห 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 ดูเส้นทางมันสิ <laughs> ดูเส้นทางมันสิ ช้าๆนะลูก ช้าๆนะ ช้าๆ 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 ลูก ช้าๆ พอกูบอกช้าๆนี่มึงเร็วเลยนะ ว้าย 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 กระโปรงจะไม่เอา ช้าๆค่ะ ช้าๆ ฉันไม่รีบค่ะ ฉันไม่รีบ โอ้ย ตาย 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 เสียว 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 ไปเลย โอเค โอ้โห แรนดิ้งได้สวยมากค่ะ สิบทับสิบ ไฮยา อืม โอ้ย เอ้ย นี่แน่ ปุ๊บ อืม อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฉันหนีก่อน โอ้ย อืม เออ ซ่านักเหรอ เด็กเปรต แม่จะทุบให้หน้าสั่นเลย โอ้ย เออ ซ่านัก แม่ทุบให้หน้าสั่นเลย เด็กเวล มึงก็อีกตัวยืนดูเหรอ ยืนดูเหรอ ยืนดูเหรอ อืม แม่คือแม่ค่ะ จำไว้ โอ้ย อะไรเนี่ย มีเรื่องให้บูเยอะจริงๆเลย อืม อะไรอ่ะ หอยทากเหรอ ซูมให้ดูแบบนี้แปลว่ามันต้องเข้าไปได้ ขอเข้าไปดูหน่อยละกัน ชุดนี้กลับมาเป็นอลิสแสนสวยแล้วนะคะ ไม่ใช่ชุด ชุดโรงงาน อะไรอ่ะ ที่นี่ที่ไหน อ่ะ อีเมล
Alice, I know your fondness for all manner of puzzles.
อ๋อ หลังตอบคำถามเสร็จมันก็จะมีไอ้นี่มาให้ เอาไว้ทำอะไรอ่ะ อ๋อ เข้าใจแล้ว มันเอาไว้สำหรับเติมเลือดแน่นอน เสียง เสียงอะไรคะ โอ้ย ยังมาอยู่ที่เดิมค่ะ ฉันก็นึกว่าอะไรที่แท้ทางมันก็อยู่นี่เอง เก็บเลย แล้วจะให้ฉันไปทางไหนอ่ะ โอเค นี่คืออะไร นั่นคืออะไรไง ให้ไปที่เรือนั่นเหรอ เรือในขวดแก้วอ่ะ ทำไมทางมาดูแบบ มันดูเป็นทางที่เรียบง่ายชอบกล ไม่เชื่อ กูไม่ มันต้องมีอะไรแน่นอน เวลาถ้ากูเดินไป มันต้องมีอะไรแน่นอน ฉันไม่เชื่อว่ามันจะเป็นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ ว้ายว้ายว้าย อุ้ย ตกใจหมดเลย นี่ นั่นไง กูว่าแล้ว หาย กัด <laughs> กัดกูเหรอฮะ กัดกูเหรอ กัดกู มีอีกไหม มีอีกไหม อ่า เติมเลือด เติมเลือด เรียบร้อย อันนี้ก็เป็น <laughs> ทางล่องหนอีกแล้ว ซึ่งเกลียดมาก เพราะมันเสียวมากนะฮะ ต้องกะจังหวะดีๆ ไม่งั้น ตายห่า อ่า ฉันเก่ง เรียบร้อยค่ะ เสียงอะไรคะ เสียงอะไรคะ เสียงไม่น่าไว้ใจอีกแล้ว โอ๊ยโอ๊ยสไลเดอร์อีกแล้ว ว้าย ตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ ฮึบฮึบ รีบไปดีกว่า ก่อนจะมีอะไร น่ากลัว น่ากลัวนะ เราใกล้ถึงเรือแล้วนี่ ใช่ไหม อึ๊บ ค่อยๆนะ ไปจากตรงนี้ได้ปะ ง่ายถึงเรือแล้ว เรือสำราญ โอ้โห มีเพชรฆาตอะไรอยู่ใต้น้ำ น่ากลัว น่ากลัว ทำไมกูไม่ค่อยไว้ใจเลย มัน มัน <laughs> มัน มันพร้อมจะแดกดิฉันแล้วนะคะคุณ โอ้โห โคงเคงได้อีก โอ๊ย ตายแล้ว มันต้องแดกดิฉันแน่เลย ถ้าฉันไม่รีบไป ตอนนี้อะไรอ่ะ โอ๊ย ว้าย มันมาแล้ว โอ๊ย
You better come aboard, Alice. You can turn your course.
อ่ะ อีวัว
What? There's no hope.
กัปตันวัว โอ๊ย
Only
กัปตันวัว เราคงต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เดี๋ยวก่อนมันจะแดกดิฉัน
Confounded beasts! They want my ship!
I think you're more to their taste.
Never. We're almost relatives.
You're related to soup, Admiral.
I've an idea. We'll leave this mayhem and go to Carpenter's show. It's better than a gaff. Carpenter promises what we don't take seriously can't harm us.
Best dive now, Admiral, or the sharks will have us for lunch.
โอ้